สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ในมือผมก็คือกล่อง Panini Donruss ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ อ่า กล่องตรงนี้เป็น Fat Pack นะครับ Fat Pack ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเปิดยกกล่องเลย มาดูว่าผมจะได้อะไรไหม เราไปเปิดกันเลยครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ เอ่อ ตัว Donruss เนี่ย มันจะมีกล่อง Blaster ซึ่งเป็นกล่องที่ขายดีมาก แล้วก็ตอนนี้ราคาขึ้นเลย สิบ เหรียญนะ จาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ เหรียญ ที่ร้านผมก็ไม่มีนะ ไม่ได้เอาเข้ามา เพราะว่ามันราคาขึ้นนี่แหละ ผมว่ามัน มันเวอร์เกิน มันจะขึ้นทำไม แต่ก็ถ้า ถ้ามีเนี่ยคือหมดเลยนะ ของกล่อง Blaster เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็นกล่อง Hobby เนาะ กล่อง Hobby เนี่ย ผมซื้อมาเคสหนึ่งนะ มันจะการันตี Kaboom นะ ซื้อมาเคสหนึ่งเป็น สิบสอง กล่อง ขายไม่ได้สักกล่อง ให้แบ่ง แบ่งให้น้องไปกล่องหนึ่งเหลือ สิบเอ็ด กล่องอะ ยังอยู่ ยังอยู่ดีเลยครับ สิบเอ็ด กล่องเนี่ย อ่า ถ้าใครอยากได้กล่อง Hobby Donruss นะ ทักมาที่เพจผมได้เลยนะ กล่องนี้ราคา หมื่นสี่พัน นะ คือลด ลดได้แค่นี้จริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นใน Shopee เนี่ยจะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จะแพงกว่าหน่อย อย่าลืมนะครับ Kaboom มันยังอยู่กับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร โอเค แล้วกล่องนี้เป็น Fat Pack ซองหนึ่งก็จะได้ ยี่สิบห้า การ์ด อันนี้ที่ร้านก็มีขายทักเข้ามาได้เลย คือเวลาขายซองเล็กชอบมีคนถามว่าเฮ้ยมันออกยากไหม ผมคิดว่ามันยาก ยากอยู่แล้วนะ ซองเล็กเนี่ยซื้อไป เออ ถ้าเราเปิดยกบล็อกเนี่ย เราจะได้อะไรบ้างวะ นี่ เป็นซองนี้นะ สองแพ็ค ทีนี้ อ่ะ มีคนได้ลายเซ็นโรนัลโดนะ จาก Fat Pack เนี่ย หลายคนนะ มาดูว่า ผมจะได้อะไร แต่ก็ยังว่าแหละ อย่าเอาผมเป็นมาตรฐานเลย ผมนี่มันสายขี้กากขี้เกลือ อ่า ยี่สิบห้า การ์ด อ่า ไปเร็วๆเลยนะ มันเยอะนะ มันเยอะ มัน ถ้ามัวแต่พูดเนี่ย มันจะ มันจะช้า มันสิบสองซองอะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูเอา ดูเอาแล้วกันนะ เพราะว่า มันการ์ดเยอะครับ ต้องรีบเปิดอย่างนี้เลย ถ้าไม่ได้เด็ดอะไรก็อืม สีใบหลังเนี่ยมันน่าจะเป็นนี่นะ อันนี้เป็นกรีนนะ Pitch King ทีนี้ไอเป็นซองเนี่ยมันมันลุ้นอะไร Green Velocity เนี่ย Pink Velocity Parallel เนี่ย นี่คือ Green นะ ซึ่งมันจะมีเฉพาะนี่นะ Fat Pack แล้วก็ลุ้นอะไรได้ มันมันลุ้นลุ้นลายเซ็นก็ได้ ลุ้น Kaboom ก็ได้ ลุ้นได้หมด อ่ะ สองสองนะ Rashford ไปเร็วนะครับ ไปเร็วเลยนะ ไปเรื่อยๆ เนี่ยมันช้ากับอันนี้แหละ ปึ๊บ ฟานได โกดิน ลุยส์ดิอาส โคลัมเบีย น่าจะเรียกว่าเลเซอร์นะ ใช่ไหม เอ็นอันซูฟาตี้ แต่เหมือนว่ามันไม่ใช่ RC ละ เตียโก้ พิชคิง อันนี้เป็น The Rookie สองที่สามเนาะ น่าเก็บซาก้า เจเลมาน ไม่ นี่จากเม็กซิโก เมาส์ อิมาเลีย กุนโดกัน โรดิโก โจตา ไทเลอร์ อดัมส์ ยู เอส เอ อะ เบรดี้ โอ้โห ผมไม่อยากได้เบรดี้ แต่ว่าต้องเป็น insert นะ ซินวา อ่า ฮีชางคอน ต้องออกเสียงให้ดีนะ ฮีนะ ไม่ใช่หอหีบ กองหน้าเบอร์ลี่นี่หว่า เมาส์ เมสันเมาส์มาอีกแล้ว วันได ลูกี้คิง ยอริส ดู โคราโด นี่จากเม็กซิโก โครเอเชีย เมสซี่ อาซา วินิซิอุส เรรัตติ เดลิก ซินวา เกาหลีใต้
แบรนดอน
สวีเดน เนโต อิฟา นี่ซิลเวอร์ อุ้ย เมาส์ออกเยอะจังวะ เออ Power in the box เป็นเปาตอเลส ลูกี้อ่ะ RC เป็น Timber Green Velocity Pink อ่ะ ไอ้มันก็ออกยากนะ เพิ่งได้ใบเดียวเอง เออ ฮิน่า เม็กซิโก โอตาเมนดี้ เอ็มบัปเป้ ตัวเทพเลยนะ ฟาตี้ เกาหลีใต้ ปูยาต้า ลูกี้นะตัวนี้ โอเดนการ์ด นี่มาแล้วพูดถึง นี่เป็น Green Laser นะ เนม่าจูเนียร์ เป็นฟิลโฟเดน อ่านไม่ออก Rookie King ยู เอส เอ อันนี้คือ Elite อ่ะ กำลังจะครึ่งทางซองที่หก สเตอริง มาร์ติเนส ฟาราน อาริซง สปาต้า <laughs> ชื่อมีด มีดสปาต้า โดกุ ไม่ใช่ RC ละ มูเซล่า เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ใช่ RC ละ ออสปิน่า โกลุกไว ลาปอส อ๋อ เอ่อกาเซีย อึ๊บ โรนัลโด อันนี้ Velocity เนาะ Green แต่ฮีนำ Green นะ เออแสดงว่า Pink เนี่ยออกยากกว่า Elite กรานาบี พิชคิงเตอร์สเตเกนครับครึ่งทางแล้วครับ น่าจะมีใบรันสักใบนะ มันตั้งสิบสองซอง ถ้าผมไม่ได้นี่คือเรื่องปกติอะผมมาตรฐานผมนี่มัน ขี้กากขี้เกลืออยู่แล้ว เคน ริชาริสัน ดอนนารุม่า โอ้ เออร์ลิงฮาแลนด์ แม่ถ้าผมได้แบบฮาแลนด์ที่เป็น insert นะก็ดีใจแล้ว กิฟมัน บากุ อ่า rookie เป็น สวีเดน พูลิซิต ลีวาน อ่า Green เลเซน โครเอเชีย เรดี้ น่าจะเป็น insert บ้างดีวะ นูเนส เอ้ย สองที่เจ็ดละยังเงียบเหงาครับ ยังไม่มีที่เด็ด เนี่ย ถามผมว่าเฮ้ยทำไมไม่เปิดกล่อง hobby ไปเลย กล่องใหญ่ไปเลย ลายเซ็นชิ้นส่วนน่ะ ผมไม่กล้านะ ผมกลัวเกลือ ถ้าเปิดไปแล้วอ่ะ ผมอาจจะหมดแรง เปิดกล่องไปสองสามเดือนเลย ก็เลยเปิดกล่องพวกนี้ อย่างน้อยก็แก้ตัวว่า เฮ้ย มันไม่การันตีไว้เราได้ปกติ อ่ะ โอ้ย คอมเมนต์ มาควินโย ยอริส ออมมง มาติเนลลี่ เป็นเลดลูกี้ด้วย น่า แต่มันเป็นการ์ดธรรมดานะ วิสเลส ซง เวน่า
อืม ไอแซค
เฟอร์ลาน ซินเวอร์ ดิมาเรีย เดอะลูกี้ ไบรอัน เรโนส โอ้ย มีแววแล้ว เห็นไหม ชีวิต เฮ้ย เอา เอาซองล่างก่อน มันจะช่วยอะไร ไม่ต้องเปิดอยู่ดี เอา เอา เอ้ย ทำเสียงให้มันตื่นเต้นหน่อย ถึงแม้ว่าจะได้การ์ดไม่ดีก็ เออ พูดเบาตลอดเลย อ่ะ เอาใหม่ เบนซิม่า เอซุส อิมโมบิเล่ ดิอาส มาอีกแล้ว ซ้ำ เดจอง เนย์มาร์ อินซินเจ เม็กซิโก คังอินลี ไซมอน คลิน โอเซน ยัง ยัง อ่า เลเซอร์เป็นเดจอง โรดิโก โอ้ย มันจะเอาอะไรไปเสียงดังวะ ออกอย่างนี้ <laughs> ก็ต้องหงอยอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้ ให้มันจบๆไปร้อนด้วยเนี่ย ใส่ถุงมือยังจะได้การ์ดเทพ โอ้ย เกลือตลอด เดี๋ยววันหลังถอดถุงมือดีกว่า เออ ฟิลโฟเดน The Boy อ่า เลวิน คาวานี่ โรนัลโด นูโน่ เมนเดส บรูโน่ เลเซอร์ เชสนี่ ดิมาเรีย อาซา อิลิต ดีเคีย แสดงว่า Green Velocity กับ Pink เนี่ย มัน มันออกยากนะ ได้สอง เพิ่งได้สองการ์ดเอง แค่ใบสีนะ ใบสียังออกยาก เออ ใบที่ดีที่สุดคือใบอะไร กล่องเนี่ยยังนึกไม่ออกเลย ไม่มี โคแมน อาคินโอ เป็น ไวนาดุม ยอริส หลาย หลายรอบไม่ยอริส ซัวเรส ซุง เวน่า ไอแซค ลินเดนเลิฟ ฟาร์ดี้ เรโน ซาก้า ไอแซค นี่ เฮ้ย อันนี้อาจจะดีที่สุดนะ แม้ว่ามันจะไม่รันนะก็เถอะนะ แต่ว่าสำหรับกล่องนี้แล้วมัน มันก็คงได้แค่นี้แหละ อ่ะ แล้วอันนี้ไว้ใส่สลิปโชว์ดีกว่า อ่า เอาไว้กลางๆหน่อย ซองสุดท้ายแล้ว
เออ
โอตาเมนดี้ เอ็มบัปเป้ อืม เทพเดปาย ป็อกบ้า คาสตันเย่ โบยาต้า อันนี้ rookie นะ อ่า rookie โอลินการ์ด โอ้โห จะ มันจบแล้วอะ จะจบแล้วอะ อ๋อ มูซา เป็น กรีนเลเซอร์ เทเลมาน ดีอาร์ส ลูกี้คิง จบแล้ว ดูดิ ได้นี้ ใบสี อืม อย่าซื้อยกกล่องไว้เปิดนะ ซื้อเป็นซองดีกว่า เฮ้ย อย่างว่าแหละ อย่าเอามาตรฐานผมเลยว่าผมเนี่ยเปิดกล่องเกลืออยู่แล้ว โอเค ซื้อกล่องการ์ดที่ไหนนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนะครับ ถ้าทักมาทางเพจก็จะราคาถูกกว่าใน Shopee แล้วก็ผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ อย่างนึงที่ไม่เปิดกล่อง Hobby เนี่ย นี่กล่องราคาหลักหมื่นนะครับ ยอดวิวหลักร้อยเนี่ย <laughs> ผม ผมว่ามันไม่คุ้มนะ แล้วแล้วเกลือด้วย ผมไม่เปิดดีกว่า แต่ว่าถ้าขายไม่ออกก็ต้องเปิด กาบูมยังอยู่นะ ลองทักมาซื้อได้นะ อยู่ใน Shopee ก็มีนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม